Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะ Hello 大家好又見到我啦，又見到我 Jennifer。 Today my name is Jennifer。 ก็ Jennifer มาจากดาวอังคารนะจ๊ะพี่น้องนะ <laughs> หมากว่าจะมาถึงโลกนะคะ ไม่ใช่ง่าย ๆ นะคะพี่น้อง <laughs> โอ้ยมันคือมืดๆแท้จ้าพี่น้องเอ้ยมันมืดแท้ โอ้ยน้องมันคือมืดแท้ล่ะ有啲黑黑地啊，大家有啲黑黑地啊。嗱，唔出嚟唔得啦，驚賤雞仔炒咗我，送我返去火星啊嘛！我嗱嗱聲出嚟啦，係咪先？要交個貨俾人啊嘛，係咪啊？ก็เจนนิเฟอร์ก็จะรีบออกมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกบน้อยนะคะ ก็กบน้อยจะไล่กลับดาวอังคารค่ะ ก็เลยรีบออกมาจ้ะพี่น้อง จะส่งเจนนิเฟอร์กลับดาวอังคารค่ะ เจนนิเฟอร์ยังไม่อยากไปค่ะพี่น้อง โอ้ยก็ยังว่า หาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้จ้ะพี่น้อง เนี่ยไม่รู้ไปเอาชุดอะไรมาให้ใส่เนี่ย <laughs> ยังกับชุดคนท้องนะใช่ไหมล่ะ อันนี้มากินอะไรคะวันนี้มากิน โอ้ KFC KFC นะคะ วันนี้กิน KFC ค่ะ ก็ว่าจะกินอาหารอีสานก็กินไม่ได้ค่ะ เพราะสไตล์เจนนิเฟอร์ต้องกินอาหารฝรั่งนะคะ บางคนนะดูคลิปของกบน้อยนะคะ คลิปทำกับข้าวก็ว่าบ้าจ้ะ <laughs> จะเข้ามาดูแล้วจะว่าบ้าขนาดไหนเนี่ย <laughs> มาจากดาวอังคารอีกต่างหาก <laughs> เออมันจะดังแล้วพี่น้องเนี่ย จะมาทำให้ค่อยดังเลยเนี่ยก็ยังไม่อยากดังไวนะจะบอกให้นะ <laughs> โอ้ย คนก็ได้เนาะก็สร้างว่าแท้เฮ็ดเห็นคลิปเฮ็ดกับเขาวนะ ก็ว่าข่อยบ้าข่อยหยังถ้าเข้ามาดูอย่างนี้จะขนาดไหนเนี่ยพี่น้องว่า โอ้ยเนาะแค่ดูแค่กับข้าวเอง มันเป็นคลิปที่แบบไวๆจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์จ้ะแฮมเบอร์เกอร์อะไก่ค่ะ chicken hamburger chicken burger and โอ้ย ไก่ทอดก็ขนมทาร์ตค่ะ ขนมไข่ทาร์ตค่ะพี่น้อง วันนี้ก็ไปได้มาสองชุดนะคะ เพราะมันนิดเดียวจ้ะพี่น้อง มันนิดเดียวมันอย่างละนิดละหน่อยอะ คือไอ้ร้านนี้มันนิดเดียวนิดเดียว อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนาะอะไรเนาะ 有啲人啊睇我煮餸話我傻喎，如果你入嚟睇我咁樣，我播啲快片俾人睇啊，煮餸啊，因為太長時間我播啲短片俾人睇，人哋寫嘅意見話我傻喎。如果你入嚟睇我咁樣，仲得了嘅？ <laughs> 俾人話快啲紅啊，大家！ <laughs> 類似火星添啊，你話？ <laughs> 唉，呢個จะเป็น โอ้ยมันฝรั่งทอดจ้ะพี่น้องมันเป็นแผ่นๆจังซี่แล้วค่ะ ก็จะกินนะคะ จะไปเอาจานดีไหมเนี่ยอุ้ยไปเอาจานดีกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงโอ้ยให้รอตีบสิ้นจากก็ตังตัง เอ้ย黑黑地啊大家，黑黑地啊，今日黑黑地嘅吓，我都唔知點解咁黑嘅。วันนี้ก็จะเป็นมืดๆนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรมันมืดๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ออกไปซื้อของมันก็มืดๆค่ะพี่น้อง ก็เข้ามาบ้าน เพิ่งมานั่งลงก็มืดๆนะจ๊ะพี่น้องนะ มันเป็นมืดๆจ้ะ ก็คำเอาจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่อะไรเราอยากสวย <laughs> รู้ตัวอยู่ รู้ตัวอยู่ จะว่าอะไรค่อยนะ รู้ตัวอยู่ 我知我自己啊，你想話我乜嘢啊？我驚唔靚啊！ <laughs> ก็จะมีไก่นะก็จะมีน่องไก่อยู่2ชิ้นนะคะ มันก็นิดเดียวนิดเดียวจ้าพี่น้อง มันไม่เยอะไม่แยะอะไรเนี่ย ซื้อมา โอ้ย อันนี้ก็มีอะไรมันฝรั่งบดจ้า กับกะหรี่กับซอสกะหรี่ค่ะ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ ปิดไว้ก่อนจ้าพี่น้องแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ก็คือ อันนี้อาจจะเป็นมันฝรั่งบดนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะกินอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะหรี่ข้าวหรือไงเนี่ยนะ Mushroom curry mushroom rice ไม่รู้อะไรเราพูดมั่วๆซั่วๆงั้นแหละ ไม่เป็นกับเขาเราภาษาอังกฤษก็ได้เนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ว่ามันเป็นมืดๆ <laughs> ไม่ได้เอาน้ำจิ้มมาให้ค่อยเดี๋ยวนี่ โอ้ย คือเอาน้ำจิ้มให้ค่อย ค่อยจะกินจังใดเนี่ย เอากินจังซี่ละ กินจังใดก็กินจังซี่ละ มาค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ กาแฟดำนะคะ 頂唔順啦，田雞仔話我啊，唔出嚟啊，唔出場啊，又炒人魷魚啦，又送人嚟返火星嗰度啦，嗱嗱聲出嚟啦，係咪先？唉，激死人嘅， <laughs> 又冇衫俾人着，又冇嗰啲靚餸俾人哋食，係咪啊？ก็จะให้เจนนิเฟอร์ออกมานะก็กบน้อยนะก็เจนนิเฟอร์จะออกมายังไงแล้วกินอาหารอีสานนะจ๊ะพี่น้องกบเจนนิเฟอร์ก็กินไม่เป็นต้องเป็นกินอาหารฝรั่งจ้า อันนี้เขายังชั่วนะเนี่ย ถ้าทำเองมันจะอร่อยกว่านี้นะพี่น้องนะ กินก่อนบอกว่าหลาย เนี่ยเห็นเฉพาะคลิปทำกับข้าวนะ เป็นคลิปไวๆอย่างนั้นนะพี่น้องก็ว่าค่อยบ้าค่อยหยังละ มาสร้างมาแท้ ถ้าเข้ามาดูแล้วจะขนาดไหนเนี่ย มาคอมเมนต์ให้ค่อยเฝ้าดังหลายก็ยังไม่ทันได้อยากดังด้วยล่ะ <laughs> ถ้ามันดังแล้วมันทำตัวลำบากจ้ะพี่น้องไอ้อย่างนี้ก็ยังชั่วนะมันก็ม่อม่อม่อแม่ม่อม่อแม่แม่ไปจ้ะพี่น้อง ยังไม่อยากดังไวขนาดนั้นหรอก <laughs> ค่อยทำตัวไม่ถูก 我唔想快啲紅啊！大家，如果快啲紅啦，唔知點啦個人係咪？唔識處理啊！如果紅咗之後，中意啊睇啦，唔中意啊話人嘅呢樣嗰樣，真係又唔使俾錢落，係咪？睇下當娛樂下啫嘛，係咪？多數咁嘅人咧，整嗰啲片啊，播片俾人睇都唔正常噶啦，係啊，嗰啲人係咁諗嘅， <laughs> 唔怪得人啦，係嘛？ <laughs> 出晒汗啦，大家我出汗，好熱啊！出晒汗啦。啊！如果唔戴眼鏡啊，又唔靚啊！大家想除咗佢嘅，不過隻眼又唔夠大啦。啊！熱啊，出晒汗，啲汗不停咁滴啊，都幾辛苦啊！咁樣打扮你話咯。 <laughs> 打扮都要時間啊，大家係咪先？唔係咁容易噶，又要度呢樣嗰樣啊，大家唔係咁話，嗱嗱聲出嚟啊，咁樣唔係噶，我要度橋啊，乜乜埋埋咁噶，要揾啲衫就要化妝。
搞咁多嘢做咩啊？係咪咁啊？係咪咁話我啊？想話我啊？我中意咁啊嘛，我中意咁樣出嚟啊， <laughs> 中意唔同款啲，咁啊有啲變化咁樣就睇落去冇咁悶啦，係咪啊？如果啲人識睇就，啲人唔識睇就冇法啦，係咪啊？點睇都唔啱睇噶啦，咪由得你咯，係咪啊？中意睇下邊個中意啊點樣啦，係嘛？แล้วแต่คนชอบจ้าแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งบดค่ะ เจนนิเฟอร์ก็จะชอบกินมันฝรั่งบดเนยนะคะ ปกติแล้วก็จะทำกินบ่อยๆนะคะ ปกติแล้วนะคะ ก็จะทำกินเองค่ะอาหารฝรั่งนะคะ แต่วันนี้ไปกิน KFC ค่ะ今日幫襯 KFC 啊你又有漢堡包雞啦，又有飯蘑菇飯，又有炸雞，有撻嘅，又有薯片，唉，又有薯仔啊，有薯蓉咁樣嘅。呢度兩個餐嚟㗎，70幾蚊啊，75蚊啊，買一餐咧太少啊，大家少得滯唔夠飽啊。ก็จะกินมันฝรั่งบดให้หมดก่อนนะคะมันเล็กนิดเดียวก็กินสองคำก็หมดแล้วค่ะ 出汗啦而家。拍片俾人睇都唔係咁容易啊！大家 <laughs> 都幾辛苦下㗎。สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ ถึงจะดูแบบบ้าๆก็สตังค์ก็อยู่ครบกา啲人睇到我傻傻地，但係我啲錢都齊晒嘅。 <laughs> ถึงจะดูบ้าๆบอๆแต่ก็ว่าตังค์ก็อยู่ครบนะคะ100 ล้านก็อยู่100 ล้านเหมือนเดิมค่ะ ไม่เอามาใช้ค่ะ เลิศไหมคะ <laughs> เลิศไหมคะ100 ล้านก็อยู่100 ล้านเหมือนเดิมค่ะ ไม่ไปไหนหรอกค่ะ ให้มันเน่าอยู่คาธนาคารนั่นแหละ <laughs> ให้มันเน่าให้มันเปื่อยอยู่อย่างนั้นแหละจ้ะ之前咧銀行俾發晒毛啦，成億， <laughs> 我個名叫咗一億田雞啊，一億田雞仔啊，我個名叫咗個泰文啊，叫咗一億田雞仔啊，100ล้าน係1億啊，กบน้อย係กบน้อยและ田雞仔一億100ล้าน就一億咁解。個全名咧就叫咗呢個田雞仔一億一億田雞仔咁樣嘅，係咪好犀利咧？ <laughs> 我有一億身家而家，一億身家使唔晒啊！大家มีเป็นร้อยล้านก็ใช้ไม่หมดนะคะ <laughs> ถึงจะดูแบบบ้าๆบอๆแต่ก็มีร้อยล้านนะคะ <laughs> ว่าไปสั้นแหละพี่น้อง <coughs> เชื่อไม่เชื่อก็ตามใจแหละ แล้วแต่ <laughs> เชื่อก็บ้า ไม่เชื่อก็บ้า เอาพอๆกันเอา <coughs> คนเรามันก็ดูได้สองแบบแล้วพี่น้องนะ พูดจริงๆนะ ตามหลักจริงๆนะ คนเรามันเกิดมามันก็มีสองสไตล์สองแบบนะจ๊ะ คนคนเดียวกันน่ะ แต่มีสองอย่างนะคะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีรวมในตัวเดียวกันนะคะ มันเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ใช่ไหมพูดถูกไหม มันก็ดี มันก็มีดีมั่งไม่ดีมั่งนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้หมดแหละ บางคนนะทำดีที่สุดแล้วก็ยังมียังคนก็ยังติยังเตียนอยู่นะจ๊ะพี่น้อง บางคนเป็นนะ <coughs> มันก็ไม่มีอะไรดีไปหมดซะทุกอย่างแล้วคนเราอ่ะนะ พูดถึงอ่ะนะ อย่างแบบเนี้ย ก็ไม่ใช่ว่าดีอะไรนักหนาใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีอะไรเลิศเลยใช่ไหมล่ะ มันก็มีดีมั่งไม่ดีมั่งแหละ ใช่ไหม บางคนเข้ามาดูใหม่ก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> อีนี่คือซีบ้าบ้าบอๆแท้ <laughs> ถ้าดูไปทุกคลิปทุกคลิปก็จะเข้าใจนะจ๊ะพี่น้องเข้ามาดูใหม่ๆก็ไม่รู้พูดอะไรใช่ไหม ต้องเข้าไปดูคลิปเก่าๆจ้า ก็ดูไปจ้า ก็ทำให้ดูก็ดูไปจ้ะพี่น้อง ไม่ธรรมดานะ มาจากดาวอังคารนะจะบอกให้นะ มีแซนดี้ มีคุณนายลิลลี่ มีเจนนิเฟอร์นะคะ รับเชิญมาจากดาวอังคารโดยเฉพาะจ้า <laughs> มีคนว่าแล้วมันมีแห้งมีแห้งมันตื่นเต้นยังไงไม่รู้จักพี่น้อง ก็เนี่ยค่อยรีบออกมาเนี่ยค่อยรีบเนี่ยตื่นเต้นออกมาทำคลิปอีกเนี่ยค่อยตื่นเต้นค่อย <laughs> 我俾人話咧，我即刻緊張啊，緊張興奮，我即刻嗱嗱聲出嚟拍片啦，請嘅 Jennifer 出嚟啦，係嘛？ Jennifer 要出場啦，係嘛？俾人話啊嘛，緊張自己興奮啊！เดี๋ยวจะกินต่อค่ะเดี๋ยวกินกาแฟดำก่อนนะคะ มันเป็นที่อะไรที่ว่ามันตื่นเต้นเป็นพิเศษ มันกระตือรือร้นเป็นพิเศษพี่น้องมีความรู้สึกมีคนว่านะมันยังไงไม่รู้ มันยังไงไม่รู้มันบอกไม่ถูกเนี่ยอะ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีใครมาคอมเมนต์อะไรหรอกนะก็มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆกันจ้าเพื่อนๆกันก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้ใช่ไหมก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันใช่ไหมล่ะเขาไม่รู้จักเราใช่ไหมล่ะ เขาดูอย่างนี้เขาก็ไม่รู้จักใช่ไหมล่ะจะให้เขาว่ายังไงเขาแล้วแต่เขาจะว่าล่ะพี่น้องเขาจะว่าอะไรก็แล้วแต่เขาล่ะใช่ไหม啲人入嚟睇我覺得點諗就點諗啦，中意話咩就話咩啦，係嘛？你唔阻得人啊嘛，係咪先？除咗你中意話啦，係咪？你又咁樣整個片俾人睇啦，你要接受噶啦嘛，係咪先？人哋話你，你又唔好走去嬲人啊嘛，係咪先？人可以話得，可以讚可以彈你啊嘛，係咪先？係啊，睇開啲咯，係咪啊？我整一啲拍片俾人睇都唔使錢嘅，大家睇都唔使錢㗎，係咪啊？ก็คนดูก็ไม่ได้ไม่เสียอะไรนะคะ คนดูนะคะ คนดูก็ดูก็ไม่เสียเงินนะคะ มันเป็นฟรีนะคะ แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไอ้นี้มันก็ไม่เสียหายนะคะ คือมันไม่ต้องใช้เงินจ้ะพี่น้อง ใช่ไหม ก็ดูดูไปจ้า ก็เดี๋ยวจะกินให้หมดค่ะ เพราะว่ามันก็นานใช้เวลานานเหมือนกันกับเวลากินนะคะ เดี๋ยวจะกินให้หมดค่ะ ไว้นี่ก่อนค่ะเดี๋ยวจะกินต่อเพราะว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วพี่น้องเชื้อสายห่อในก้าง我唔掂當啦，要換衫啦， <laughs> 要走啊大家，我換衫換晒衫，我就嚟坐食啦。要換晒衫啊，搞掂晒啲嘢，我先至再食嘅。เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะมานั่งกินต่อค่ะแค่นี้แล้วจ้าพี่น้องจอยกินนะ大家我唔出嚟驚田雞仔炒我啊，送我翻去火星啊，所以嗱聲出嚟啦，係嘛？ถ้าไม่รีบออกมาเดี๋ยวกบน้อยนะคะ จะส่งกลับดาวอังคารก็เลยรีบออกมาทักทายพี่น้องก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไล่เอาค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ จะกินแต่ค่ะ บ๊ายบาย